เองนิดหนึ่งได้ไหม รับมุมความรู้ที่โชควิเคราะห์และวิจารณ์ที่สอนให้ทั้งหมดใช้ได้ไม่ได้ชอบไม่ชอบขี้หน้าวางไว้ก่อนแล้วสุดท้ายนะครับลองเรียนรู้แล้วทำความเข้าใจตามมันแล้วสุดท้ายไปพิสูจน์จริงๆไม่ต้องพิสูจน์เองหรอกหน้ากระดานตรงนี้มันก็พิสูจน์ด้วยกันเพราะนิสัยโชคนะครับโชคเป็นคนไม่อายข้อผิดพลาด อันไหนเข้าได้โชคก็บอกได้อันไหนไม่ได้ที่สุดท้ายเข้าแล้วไม่ขึ้นก็ต้องมีเหตุผลฟังไว้ก่อนนะไม่มีใครเล่นหุ้นแล้วไม่เคยผิดทุกคนผิดผิดแล้ว control เจ็บได้ไหม control เสียได้ไหม ฟังไว้ก่อนนะครับเม่าเป็นคนเล่นหุ้นกล้าเสีย แต่เซียนเป็นคนเล่นหุ้นกล้าได้ คนจนเล่นหุ้นจะทนจนได้เก่ง แต่คนรวยเล่นหุ้นจะทนรวยได้นาน คนจนเล่นหุ้นนะครับทนจนได้เก่งหมายความว่าซื้อหุ้นแล้วดอยแล้วราคามันตกก็ยังไม่ขายสักทีกัดฟันแต่เวลาหุ้นขึ้นมานะครับขยับขึ้นมาที่ทนมาสามปีนะครับขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละกูขายเลย แต่คนรวยนะครับไม่ ฟังไว้ก่อนนะจากคนจนคนรวยหุ้นตัวนั้นถ้าได้ถือนะมันก็ผ่านคำว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทุกคนนะ เพียงแต่คนจน สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ กูขายแต่คนรวยอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กูค่อยขาย แสดงว่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วขายหรือ หนึ่ง สอง สามเปอร์เซ็นต์ ขายคนรวยและคนจนทุกคนจะต้องผ่านหุ้นที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำกำไรขึ้นมาเท่ากันทุกคน เข้าใจข้อนี้ไหม ทนเบื่อกับโชคนะพี่ ต่อไปคอมเซเว่น เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ครับผม พี่ครับดูไอ้อย่างเงี้ยเราเรียกว่าซึมขึ้นกราฟเวลามันซึมขึ้นนะพี่ทรงกราฟมันก็ไม่ค่อยชัดหรอกครับพี่ แต่สัญญาณน่ะมันจะมาในช่วงนี้แล้วเห็นไหม สัญญาณพี่จำไว้เลยนะจดไว้เลยนะครับสัญญาณหุ้นจะทำไม่ทำให้ดู volume เข้า จดข้อนี้ไว้เลย หุ้นนะครับจะเล่นไม่เล่นให้ดูว่ามี volume เข้ามามากกว่าปกติไหม volume จะเป็นเครื่องยืนยันว่าหุ้นตัวนั้นเกิดการกระแสเกิดการต้องตาต้องใจหรือเกิดความว่า น่าสนใจแค่ไหนดังนั้นนะครับ volume เป็นตัวบอกอะไรเลย volume เป็นตัวบอกกระแสว่าหุ้นตัวนั้นน่ะจะขึ้นหรือลงคนจะเล่นหรือไม่เล่นแสดงว่าคำว่า volume เข้าจะต้องติดหูพี่ทุกคนนะครับข้อนี้สำคัญมาก volume เข้าจะต้องติดหูพี่ทุกคนเข้าใจข้อนี้ไหม เห็นไหมครับพี่ลองดูนะครับในช่วงนี้ volume เริ่มอะไรละเริ่มยกตัวมาหนาๆละ พี่ อันเนี้ย doji เห็นไหม แม่งเทพมาจากไหนวะ พี่ดูนะดูดูดู มันกราฟเดียวกันนะโชคตัดครึ่งมาแปะเลยนะครับตัดครึ่งมาเพื่อให้ดูเนี่ยเห็นโดจิไหมแท่งเหลืองยิงขึ้นไปแล้วก็กดราคาลงมาให้ปิดอยู่ที่ราคาเปิดราคาปิดพี่ครับถ้าปล่อยให้ตลาดเป็นธรรมชาติสัญลักษณ์ได้ยาวขนาดนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้เลย เห็นไหมครับเนี่ยโดจิเห็นไหม นี่ sideway ไหมจริงๆถ้าเรามองนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ย่อลงขา N ยกขึ้นแล้วก็ย่อลงขา N แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ย่อแล้วก็ออก sideway เห็นไหมครับแล้วก็ยิงอะไร doji doji ยิงตั้งแต่ราคา สี่บาท สี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ จนถึงห้าสิบเจ็ดบาทจุด ประมาณห้าสิบแปดบาทเลยครับ บ้าไปแล้ว พี่ครับแท่งโดจิเนี่ยจากสี่สิบเจ็ดบาทขึ้นไปถึงห้าสิบเจ็ดบาทมันขึ้นสิบบาทตรงนี้แล้วมันก็กดลงมาปิดอยู่ที่ศูนย์บาทในยะนี้มันแปลว่าผิดธรรมชาติของกราฟ จริงไหม เปิดราคาสี่สิบเจ็ดบาทและราคาหุ้นวิ่งไปที่ห้าสิบเจ็ดบาทแล้วถูกกดราคามาปิดอยู่ที่สี่สิบเจ็ดบาทเท่าเดิม เห็นยังโดจิเป็นสัญลักษณ์ของใคร มันต้องมีคนกำหนดราคาแล้วขวางราคาแล้วกดราคาให้กลับมาเพื่ออะไรรู้ไหมพี่ครับฟังไว้ก่อนนะ เอาอย่างตรงๆเชื่อไหมระหว่างมันขึ้นไปตรงนี้นะครับ เจ้าที่เก็บมาพวกนี้เขาก็อะไรอีก ที่เก็บมาพวกนี้นะครับเขาก็ขาย แล้วทำลงมาเนี่ยครับเขาก็ซื้อคืน เข้าใจเหตุผลยัง บางครั้งไม่ต้องเป็นแท่งเขียวแท่งแดงแค่ไส้เทียนมันก็บ่งบอกระหว่างที่ราคามันขึ้นจากสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองนะครับมันก็มีแรงเทขายไปเรื่อยๆเมาก็เข้ามารับไปเรื่อยเวลานั่นเวลาเริ่มของเริ่ม พอใจในกำไรแล้วก็กดราคาลงมาใหม่ระหว่างกดราคาลงมาใหม่นะครับคนก็ตื่นตกใจก็ต้องเทขายฟังไว้ใหม่นะสี่สิบเจ็ดบาทขึ้นไปห้าสิบเจ็ดบาท ขึ้นไปสิบบาทหมายความว่าอะไรรู้ไหม ราคาหุ้นขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนเวลาตั้ง stop loss อ่ะหรือเทขายนะครับจะตั้งไว้ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันเนี้ยขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกดลงมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร ทุกคนที่เคยซื้อตรงนั้นนะครับเทขายหมดแปลว่าแค่แท่งเนี้ยเขาก็ทำกำไรค่าน้ำร้อนน้ำชานะครับ อ่ะลองมาดูนะครับเกิดการซื้อขายจริง ยี่ ขายทั้งหมดยี่สิบแปดล้าน ยี่สิบแปดล้านหุ้นยี่สิบแปดล้านหุ้น เฉลี่ยที่ราคาห้าสิบบาทแล้วกัน ยี่สิบแปดล้านหุ้นคำนวณง่ายๆนะยี่สิบแปดล้านหุ้นคูณห้าสิบบาท เป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน สิบล้านหุ้นห้าสิบบาทนอกที่ห้าสิบบาทนึกออกใช่ไหมครับก็ห้าร้อยล้าน ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท รู้ไหมครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านแค่แท่งนี้อย่างเดียวนะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับที่มันเกิดการซื้อขายเราเรียกว่า value เยอะไหม แค่แท่งนี้ราคาซื้อขายนะครับ หนึ่พันสี่ร้อย ล้าน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านมีเจ้าอยู่สักห้าร้อยล้านนะสมมตินะเพราะมีราคาเมามารับไปด้วย พี่รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นห้าร้อยล้านของเจ้านะแท่งนี้แท่งเดียวนะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อย ล้านได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับได้กำไรหนึ่งร้อยล้านณวันเดียวแค่แท่งเดียวยังไม่ได้ทำยกราคามาขนาดนี้เลยเข้าใจเหตุผลไหม นี่ไงเทคนิคเล่นหุ้นอย่างเจ้า เห็นไหมครับพี่ครับนี่โชคแค่สอนอ่านในเรื่อง pattern กราฟต่างๆคร่าวๆก่อนว่ามันเป็นขาขึ้นแล้วมันซ่อนอะไรสัญลักษณ์โชคยังไม่ลงแต่ครั้งหน้าโชคจะมาลงรายละเอียดของแท่งเทียนทุกอย่างให้ละเอียดเลยแล้วคราวนี้มาร่วมอ่านในการวิเคราะห์พี่จะสนุกและชัดเจนกว่านี้ จริงๆอ่ะวันนี้พี่ต้องอะไรก่อนรู้ไหมพี่จะต้องทำความเข้าใจให้ได้ก่อนว่า หุ้นขาขึ้น ในหุ้นขาขึ้นทุกครั้งนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ของคำว่า sideway และเขียวใหญ่เขียวใหญ่เป็นตัวสัญญาณปลุกตลาดสัญญาณปลุกตลาดเนี้ยจะมีห้า pattern ห้า pattern เนี้ยจะเลือกใช้ pattern ไหนเป็นสำคัญอยู่ที่ราคาโซนล่างโซนกลางแล้วก็โซนบนนึกออกใช่ไหมครับแต่วันนี้โชคมาแพมไปเรื่อยๆพี่ครับลองดูไป แป๊บเดียวนะครับ ซี พี เอฟ ซี พี เอฟ พี่ครับอันนี้เป็นหุ้น ซี พี เอฟ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมา ซี เอฟ กลับมา ซี พี ซี พี โอ ก่อน อันนี้เป็นหุ้น ซี พี โอ นี่เป็นหุ้น ซี พี โอ พี่จ๋า นี่คือ sideway มันออกช่วงนี้มานานมาก ตรงนี้เราเรียกว่าเส้นแนวรับของตรงนี้นะตรงนี้มันมายืนอยู่เป็นแนวรับอยู่นะครับที่ราคาห้าสิบเจ็ดตอนนี้เขียวใหญ่ยิงมาแล้ว ซี พี โอ นะเขียวใหญ่ยิงมาแล้วเมื่อวันศุกร์นะครับมันปิดย่อลงมาเหลือหกสิบบาท ดังนั้นถ้าใครจะเล่นสาย วี ไอ ซี พี โอ นะครับ แล้ว ซี พี โอ ซี พี โอ คือเซเว่น ได้ต่อสัญญาในปั๊มปตท อีกประมาณ สามพัน สาขาเห็นไหมมันแปลว่าอะไรที่ข่าวออกมาได้ต่อแล้วแล้วปตทนะ โอ อาร์ ก็คือหุ้นของปตทใช่ไหมที่ดูแลพวกอเมซอนและพื้นที่ให้เช่าอ่ะนึกไหมครับทำสัญญาต่อจากเซเว่นให้อนุญาตเซเว่นต่อสัญญาสัมปทานไปอีกเห็นไหมครับดังนั้นนะครับตรงนี้การกลับตัวของของหุ้น ซี พี โอ หรือหุ้นเซเว่นน่ะเกิดขึ้นแล้วนะยิงเขียวใหญ่ไปแล้วนะครับปั้ง ดังนั้นนะครับถ้าหุ้น ซี พี โอ นะครับย่อลงมาต่ำกว่า หกสิบ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ ตรงเนี้ย ถ้ามันย่ออยู่ในโซนนี้ได้นะครับ เมื่อวันศุกร์มันปิดอยู่ที่หกสิบ บาท ถ้าเรากะว่าจะถือสักสามเดือนหกเดือนเป็น วี ไอ อ่ะตัวเนี้ยก็น่าพิจารณาแต่ ให้รับรู้ไว้ก่อนถ้าโชควิเคราะห์วิเคราะห์อย่างนี้นะแต่อย่าเพิ่งซื้อไม่ต้องไปสนใจมันให้ลองเฝ้าดูว่าโชคมอง ซี พี โอ ว่าในอนาคตแนวโน้มอาทิตย์สองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนข้างหน้าระหว่างเรียนไปด้วยเราจะเจอมันซ้ำแต่ช่วยจำไว้ด้วยว่าวันนี้มันอยู่ประมาณหกสิบ บาทแล้วมีเขียวใหญ่ยิงมาอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ